บอกว่าป้าป้าป้าไปแล้ว
ไปก่อน คุณย่างตามนั้นเลย
บอกว่าป้าป้าไปแล้วป้าป้าป้าไม่
โอ้งามเด้งามดอกไม้เด้คุณนะเจ้าตกแต่ง เจ้าตกแต่งหน้าฮ้านเขาเจ้า เป็นดอกไม้ ระวังลูกระวัง Piano piano. เฮ้ย เที่ยวไสนี่นะ เจ้าพาเที่ยวไสนี่นะ
ป้าจ้าพอดี
Dove sei papà?
Spello.
Spello.